เป็นเบาหวานใช้เวลากี่ปีที่เบาหวานลงไตหรือว่าเป็นเบาหวานแล้วทำให้ไตเสื่อมไตวายเรื้อรังนะเบาหวานมีห้าระยะระยะที่หนึ่งคือระยะเริ่มเป็นตรงนี้ก็คือความดันยังปกติโปรตีนก็ยังปกติแต่ว่าค่า จี เอฟ อาร์ หรือว่าค่าอัตราการกรองของไตสูงขึ้นบางท่านอาจจะอยู่ที่ร้อยกว่าได้ค่ะแล้วก็อาจจะอู้ค่าไตของเราดีจังเลยแบบนี้อย่าเพิ่งดีใจค่ะเพราะเวลาที่เป็นเบาหวานแรกๆอ่ะเหมือนกับว่าตัวไตของเรานะคะจะโตขึ้นเล็กน้อยเลือดเข้าไปเยอะค่ะเมื่อเลือดเข้าไปเยอะก็เลยทำให้ค่า จี เอฟ อาร์ นั้นสูงขึ้นได้แล้วก็อาการปัสสาวะบ่อยหิวน้ำบ่อยแบบนี้นะคะพอมาถึงระยะที่สองเป็นเบาหวานมาแล้ว สองถึงห้า ปีความดันก็จะปกติอยู่โปรตีนรั่วก็ปกติค่า จี เอฟ อาร์ นะคะก็บางท่านเริ่มมาอยู่ที่ปกติแล้วหรือว่าก็ยังสูงกว่าเดิมมาเล็กน้อยอาจจะอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะอาการก็จะมีปัสสาวะบ่อยหิวน้ำบ่อยแบบนี้นะคะพอมาเบาหวานในระยะที่สามเป็นมาแล้ว ห้าถึงสิบ ปีความดันเริ่มสูงมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบ นะคะแล้วก็โปรตีนเริ่มรั่วแล้วค่ะโปรตีนเริ่มรั่ว สามสิบถึงสามร้อย มิลลิกรัมต่อวันค่าไตก็เริ่มมาอยู่ในค่าปกติที่เป็นค่าที่เหมาะสมกับอายุแล้วนะคะเบาหวานระยะที่สี่จำนวนปีที่เป็นนะคะเป็นเบาหวานมาแล้ว สิบถึงยี่สิบ ปีค่าความดันก็สูงอยู่ค่ะโปรตีนรั่วบางท่านก็สูงขึ้นนะคะมากกว่าสามร้อยมิลลิกรัมต่อวันบางท่านเวลาตรวจปัสสาวะแล้วก็ดูผลตรวจในปัสสาวะอาจจะเป็นหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกแบบนี้และค่า จี เอฟ อาร์ ก็เริ่มลดลงเยอะแล้วล่ะค่ะลดลง สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอยู่ในไตระยะที่สองถึงระยะที่สี่เบาหวานระยะที่ห้าเป็นมาแล้ว ยี่สิบถึงสามสิบ ปีค่ะความดันก็สูงอยู่นะคะแล้วก็ค่าการทำงานของไตจะไปอยู่ในระยะที่ห้าค่า จี เอฟ อาร์ น้อยกว่า สิบห้า หรือว่าไตวายระยะสุดท้ายหรือต้องฟอกไตบางท่าน สามสิบ ปีก็อาจจะอยู่ระยะที่สามที่สี่ก็เป็นไปได้ถ้าเกิดว่าณวันนี้เรามารู้ว่าเราเป็นเบาหวานไขมันความดันเราจะต้องรู้ค่ะว่าเราจะเสี่ยงต่อไตวายเรื้อรังนั้นเราก็ต้องมาดูแลตัวเองให้ถูกต้องไม่ใช่บอกว่าคุมด้วยยาถ้าไหนที่อยากได้ข้อมูลตรงนี้นะก็ทักระดาเข้ามา
กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดความรู้ดีๆในการดูแลสุขภาพก่อนใครนะคะ